ในกล่องนี้นะคะก็มีรองเท้านะไนกี้แบบสีขาวที่สาวๆทุกคนควรมีอ่ะ ออกกำลังกายออฟฟิศวันนี้ง่ายๆนะคะอ๋อไนกี้หมดเลยนะออฟฟิศวันนี้
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘 들어.
เออไม่ไหวแล้ว ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้ว มีนารู้แหละว่าทุกคนเนี่ยชอบดูนะคะ เวลาที่มีนาซื้อรองเท้ามาใหม่นะ ซึ่งมีนาก็ชอบเหมือนกัน แต่ได้ซื้อบ่อยๆมันก็ไม่ได้ไง วันนี้นะคะมีนาก็มีสองคู่นะคะ อีกคู่หนึ่งของมีนานะ อีกคู่หนึ่งไม่ใช่ของมีนานะ คือสองคู่นี้มีนารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะ ก็เลยอยากมาให้ทุกคนดูกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคู่เนี้ยมันมีบนโลกนะ อ๋อ แล้วก็มีของอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่มีนาสั่งซื้อมา พวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ ในกล่องนี้นะคะ ก็มีรองเท้านะ แต่ว่าเดี๋ยวคนดูคลิปเร็วนะคะ เดี๋ยวมีนาแกะเสื้อก่อนนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้
사랑한다고 말해줘.
อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของแบรนด์ Young Money Broke นะ เขาส่งมาให้นะคะ อันที่สอง คือคลิปที่แล้วนะคะ เขาส่งเสื้อมาผิดไซส์มานะ อันนี้เขาก็เลยส่งมาให้ใหม่ ถ้าใครอยากรู้ว่ามินาแบบใส่ชุดแบบเป็นเดรสยังไงก็ไปดูได้ ก็จะเป็นลายเดิมนะ แค่คนละไซส์ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ S นะคะทุกคน นี่ทุกคนก็น่าจะคุ้นลายแล้วแหละ ก็คือครั้งที่แล้วนะคะ มันผิดไซส์นะคะ อันนี้มันก็ควรจะแบบฟิตกับมีนานะ ก็นั่นแหละ Young Money Broke นะคะ ไปดูกันได้
Slow, banging on the Despacito club 안에서 처음 봐서 baby 혼자 있
อันต่อมา อันนี้มีนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อ๋อ อันนี้เป็น อ๋อ ทุกคน อันนี้เป็นเสื้อออกกำลังกายนะคะ มีนานึกอยู่นะว่าคืออะไร เสื้อออกกำลังกายที่มีนาสั่งไปนะคะ จะเป็นร้านจากจีนรู้สึกว่าใน Shopee นี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบ crop ออกกำลังกายนะ อันนี้คือซื้อมาเพื่อใส่ออกกำลังกายโดยเฉพาะเลย คือมีนาไม่รู้นะคะว่าผู้หญิงปกติเขาแต่งกับออกกำลังกายไง คือรู้แหละ แต่ว่ามีนาไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากใส่แนวนั้นเท่าไหร่ แต่ว่าทุกวันนี้ที่มีนาออกกำลังกายอะแต่งตัวไม่เหมือนเป็นคนไปออกกำลังกายแหละ เหมือนคนไปเรียนเต้นมากกว่า เดี๋ยวมีนาขึ้นรูปให้ดูนะคะ เนี่ยคือชุดที่มีนาออกกำลังกายนะ ใช่ มีนาก็เลยแบบ <gasps> โอเค ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ต้องมีบ้าง นี่ เฮ้ย ผ้าโอเคนะ ไม่แย่ อันนี้มีนาไม่แน่ใจนะคะว่าไซส์ไหนเป็นไซส์ไหนบ้างนะ เพราะว่าสั่งมาสองแบบนะคะ ทุกคน มันแบบไม่เหมือนกันนะ สีเทาอันนี้นะคะมีนาสั่งมาเป็นไซส์ M นะ ส่วนสีดำเนี่ยมีนาสั่งเป็นไซส์ S แบบนี้เพื่อให้มันพอดีตัว นั่นแหละเดี๋ยวมีนาแปะดูนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
따위는 너 언제나 보이는 건 no no 속도를 내야 돼 huh pedal to the metal yeah.
แล้วเราก็มาที่ที่คนรอคอยนะ อันนี้เอาของคนอื่นก่อนนะคะ ไม่ใช่ของมีนานะ ต้องตื่นเต้นไหมเหมือนเป็นของตัวเองแต่ไม่ใช่ ไปตรงนี้อ่ะ จะแกะก่อนเจ้าของกล่องอะ กล่องทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ New Balance ยังไม่เห็นแกะก่อน ว้าวเอาจริงนะทุกคนมีนารู้สึกว่า New Balance นะมันเริ่มมาแล้วแบบในด้าน fashion นะ จริงๆมันก็มานานแล้วแหละแบบเก้าเก้าศูนย์ที่ทุกคนใส่กันแบบปกติ Ultimate Dad Shoe อะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละมันมีคลิปหนึ่งนะคะที่มีนาเคยแกะให้ดูแล้วเหมือนกันนะคะ แต่สีนี้นะคะน่ารักแล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะ เพราะมันไม่ใช่รุ่น collab นั่นเองซึ่งมันมีหลายสีแบบเยอะมากๆเลยนะคนแบบเยอะมากๆนะถ้าถามว่ามีนาคิดจะซื้อไหมคะมีนายังไม่แน่ใจนะจริงๆก็อยากซื้ออยู่แหละแต่มาแกะกันดูเกิน ชิง ทาดา อันนี้นะคะทุกคนก็คือ New Balance ห้าห้าศูนย์ นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู detail นะคะ แล้วก็ดูว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ไม่มีอะไรเลย อันนี้นะคะก็คือ New Balance ห้าห้าศูนย์ นะ ก็ความจริงอันนี้เป็นรองเท้าบาสเกตบอลนะคะทุกคน แต่ไม่ได้แบบเอาไว้เล่นบาสเกตบอลนะ คือมันเป็น feel แบบรองเท้าบาสวินเทจสมัยก่อนอะทุกคน ก็รองเท้า Converse นะคะ เป็นรองเท้าบาสนะคะทุกคนแบบ feel นั้นอะโอเค ก็ทรงนะคะมีนาว่ามันดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันมีสีแบบหลายสีมากๆ แล้วสีนี้น่ารักมาก สีส้ม อ๋อทุกคนรองเท้าทั้งหมดนี้นะคะมีนาสั่งซื้อจากร้านรุ่นพี่มีนานะคะ Facebook Page Spirit to You นะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสอบถามทางร้านได้ หรือแอบกระซิบว่ามาจากมีนาก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไรหรือเปล่า ก็นั่นแหละก็น่าจะเคยเห็นที่มีนาพูดถึงเยอะแล้วนะคะกับร้านนี้นะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะทุกคนแล้วมีนาก็ไม่ได้อะไรจากพี่เขานะ ก็อย่างทุกคนก็แกะให้ดู New Balance ห้าห้าศูนย์ ก็สวยจริง ถ้าใครลังเลอยู่ก็มีนาเชียร์ไว้ซื้อนะคะน่ารักจริง คือถ้ามีนาไม่มี Balenciaga สีส้มนะมีนาก็คงเอาคนนี้นี่นี่สวยๆ เด่นๆชัดๆเอาจริงๆนะคะทุกคนรองเท้า New Balance อะมันใส่สบายมากเลย รู้สึกว่าคนที่ซื้ออันนี้นะคะ ให้ซื้อตามไซส์ตัวเองเลยนะโอเคก็นี่แหละ New Balance ห้าห้าศูนย์ ราคาโอเคน่ารักเชียร์รู้สึกว่า ห้าพัน กว่าบาท มั้ง
Keep on and on and on all night till you hear my echoes. Whoa. Yeah.
มา มาถึงเวลาของสาวๆนะคะ คู่นี้นะคะ เพราะว่าแบบมีนาอยากป้ายยามาก น่าจะตั้งเป็น thumbnail เลย มีนาพูดเลยว่าคู่นี้น่าป้ายยาสาวๆมาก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 เชียร์ลองจาก Air Force One ตอนนี้มีนายังไม่เห็นของจริงนะคะ ถ้าเห็นของจริงแล้วความคิดอาจจะเปลี่ยนก็ได้ คือมีนาดูจากรูปแบบมีนารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าไนกี้แบบสีขาวที่สาวๆทุกคนควรมีอ่ะแบบอย่างนี้เลย คือถ้าไม่ได้แต่ง street จัดอะไรเงี้ย อันนี้คือ top เลยนะที่มีนาแบบเชียร์ว่าผู้หญิงควรมี เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าของจริงหน้าตาเป็นยังไงนะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ไม่แพงด้วยอ๋อทุกคนอันนี้นะคะมีนาจะบอกว่าไม่มีขายที่ไทยนะ เหมือนมันบูมที่จีนนะมีนาก็ทักไปถามว่ามีขายที่ไหนบ้าง มีจีน ไม่แน่ใจว่าฮ่องกงหรือไต้หวัน แล้วก็เกาหลี คือรอบแรกอะพอมันบูมที่จีนใช่ไหมทุกคน มันโซเอาไวมาก แบบที่คนไทย pre-order นะ คือมันโซเอาไวมาก ตอนแรกมีนาจะ pre ตั้งแต่ล็อตนั้นแล้วอะแต่ก็มาถึงจนได้นะคะแล้วมาแกะกันเลย จริงๆมีนาไม่เคยเห็นใครใส่เลยที่ไทยนะตื่นเต้นเลย เอาจริงนะคะมีนาไม่รู้ชื่อคู่นี้ด้วยซ้ำนะ คือมีนาเจอรูปนะคะ แล้วมีนาก็ส่งไปพี่เขานะคะ แล้วก็ถามว่าเท่าไหร่แค่นั้นเลย เรามาดูชื่อกันก่อนเลยดีกว่า Nike ที ซี เจ็ดพันเก้า สีเซลนะคะ อันนี้นะคะมีนาสั่งเป็นไซส์ สี่จุดห้า ยู เค นะคะทุกคน เจ็ด ยู เอส นะ อันนี้เป็นรองเท้าไซส์ผู้หญิงนะทุกคน เป็นของผู้หญิงนะ หูกิน <laughs> เฮ้ย น่ารัก น่ารักไหมเฮ้ย น่ารัก ใส่แล้วสูงอ่ะ รู้แค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู detail กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ คู่นี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ตรงพื้นไม่มีอะไรนะคะ คนเป็นโฟมนะ แบบใส่ง่ายๆ สบายๆ ปกติ ส่วนด้านบนนะคะ ทุกคนมีนารู้สึกว่ามีความกว้างนะทุกคน มันไม่ได้แบบแคบอะน่าจะเหมาะกับเท้าคนเอเชียนะ ตอนนี้มีนาสั่งซื้อนะคะ รุ่นพี่มีนาบอกว่าให้ซื้อขึ้นมาอีกครึ่งไซส์นะ แต่ก็แล้วแต่เท้าคนนะ ก่อนจะซื้อนะคะ ก็ลองถามก่อนนะให้ละเอียดนะ อ๋อ ให้ซื้อไซส์เดียวกับ Air Force One นะคะทุกคน โอเค ช่วงบนรองเท้านะคะ ทุกคนก็จะเป็นหนังนะ แต่แบบ detail อะเยอะมากเลยอ๋อ แล้วมันก็มีเหมือน strap นะคะ แบบผ้าพุ่งขึ้นมาเนี่ย ผ่านทะลุไนกี้เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม ส่วนด้านในนะคะ ก็ซับด้วยผ้านิ่มๆนะ คลิปนี้นะคะไม่ใช่แบบรีวิวจัดๆนะคะ หรือว่าแบบแต่งตัวให้ทุกคนดูนะ อันนี้แบบรีวิวคร่าวๆให้ฟัง แต่เดี๋ยวมีคลิปแต่งตัวมาแน่ๆนะ ส่วนราคานะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละไซส์เนี่ยราคาไม่เหมือนกันนะ น่ารักดีนะคะทุกคน อันนี้มีนารู้สึกว่า feel เหมือน Falcon เลยนะ เนี่ย feel เหมือน Adidas Falcon เลย อันนี้ก็จะเป็น Nike อารมณ์เหมือนเป็นตัวแทนได้ แต่มีนารู้สึกว่าคู่นี้นะคะ มันดูใหญ่กว่าเยอะเลยนะ ดู chunky กว่าเยอะเลยดูดินั่นแหละ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่รองเท้าที่มีนาใส่บ่อย เฮ้ยง่ายๆก็น่าเตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวมีนามีคลิปแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกทีนะ น่าจะลองทดลองใส่ประมาณเดือนนึง
Tell you and my echoes, whoa. Yeah. Got a different view, 여유롭게 달려, whoa. 내일은 더 빛나지.
ก็แล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะครับ โอเค ทุกคนคิดยังไงกับคู่นี้กันบ้างคะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ เฮ้ย
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your.
ผมเหนียวมาก